สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่สาวๆหลายคนต้องเจอกันทุกเดือน นั่นก็คือ อาการปวดประจำเดือนนั่นเอง ซึ่งปวดท้องทีไรก็ทำให้วันของเราไม่สดใส และเหมือนชีวิตจะหยุดชะงักไปเลยใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามี แปด วิธีแก้ปวดประจำเดือนที่จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้และรู้สึกดีขึ้น ไปดูกันเลยค่ะ วิธีแรกที่ง่ายที่สุดและได้ผลลัพธ์ดีมากๆเลยก็คือการใช้ความร้อนค่ะ โดยสามารถใช้ผ้าห่มร้อนหรือหมอนทำความร้อนไฟฟ้า วางไว้บริเวณท้องส่วนล่างได้เลยค่ะ การประคบด้วยความร้อนจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เกร็งอยู่ และลดอาการปวดท้องได้ค่ะ วิธีที่สอง การดื่มน้ำให้เพียงพอ โดยปกติแล้วผู้หญิงเราควรดื่มน้ำ สองจุดเจ็ด ลิตรต่อวัน แต่บางครั้งเราอาจจะเผลอลืมดื่มน้ำ ทำให้ร่างกายขาดน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการมึนหัวได้ โดยเฉพาะในช่วงที่มีประจำเดือน ร่างกายจะสูญเสียน้ำจากเลือด อาจทำให้รู้สึกอ่อนเพลีย ปวดท้อง และมึนศีรษะ การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยทดแทนการสูญเสียน้ำ และช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และลดอาการอ่อนเพลียได้ค่ะ อีกหนึ่งข้อดีของการดื่มน้ำในช่วงมีประจำเดือนก็คือช่วยลดอาการท้องอืดได้ค่ะ เมื่อร่างกายขาดน้ำระบบย่อยอาหารจะทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือท้องผูกได้ การดื่มน้ำจะช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้นและลดอาการเหล่านี้ได้ค่ะ อย่าลืมพกขวดน้ำติดตัวไปด้วยนะคะ วิธีที่สาม การรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผักใบเขียว ธัญพืช และผลไม้อย่างกล้วย สับปะรด และมะละกอ จะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าไฟเบอร์จะช่วยลดการบีบตัวของมดลูก และทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้อาหารอย่างถั่ว โยเกิร์ต ดาร์กช็อกโกแลต และแซลมอน ก็สามารถลดอาการปวดประจำเดือนได้ค่ะ และยังช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็น ให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย เพิ่มพลังงาน และทำให้คุณรู้สึกสดชื่นทั้งวันเลยค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ลดกาแฟ ขนมหวาน หรืออาหารที่มันและเค็มจัดในช่วงที่มีประจำเดือน เพราะการได้รับคาเฟอีนในปริมาณมากๆ อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ปวดศีรษะ หรือบางคนอาจจะเกิดอาการท้องเสียได้ ดังนั้นนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟที่มากเกินไปในช่วงนี้ไปก่อน ส่วนขนมหวานหรืออาหารที่มีน้ำตาลสูง หากทานมากเกินไปจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดแกว่ง และส่งผลต่ออารมณ์แปรปรวนได้ค่ะ อีกหนึ่งอาหารที่ควรลดก็คืออาหารเค็ม หรืออาหารที่มีเกลือสูง เพราะทำให้เกิดน้ำคั่งในร่างกาย ตัวบวม และเกิดอาการท้องอืดได้ค่ะ วิธีที่ ห้า จิบชาสมุนไพรหรือน้ำอุ่น การดื่มชาสมุนไพร เช่น ชาคาโมไมล์ เปปเปอร์มินต์ หรือชาจากสมุนไพรไทยบางชนิดอย่างขิง ตะไคร้ หรือมะกรูด สามารถช่วยลดการปวดประจำเดือนได้ค่ะ การดื่มน้ำอุ่นหรือชาสมุนไพรอุ่นๆ ไม่เพียงแต่เพิ่มการไหลเวียนของเลือดและลดอาการปวดท้อง ปวดหลังได้ดี แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายตัว ลดการอักเสบ และยังดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ วิธีที่ หก การทำสมาธิ ในช่วงที่มีประจำเดือน การฝึกหายใจหรือการทำสมาธิ สามารถช่วยบรรเทาอาการปวดได้ค่ะ เพราะบางทีการปวดอาจเกิดจากความเครียดในร่างกาย ทำให้มดลูกบีบตัว และเพิ่มอาการปวดได้ การฝึกหายใจลึกๆ จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย ลดความเครียด และช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตค่ะ เพียงแค่หามุมสงบๆภายในบ้าน นั่งสบายๆ แล้วหายใจลึกๆ ช้าๆ สัก ห้าถึงสิบ นาที ก็จะช่วยลดการปวดและทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ วิธีที่ เจ็ด การออกกำลังกายเบาๆ แม้ว่าเราจะเป็นประจำเดือนและไม่อยากขยับตัว แต่การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดิน การยืดตัว หรือโยคะ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและลดอาการปวดท้องได้ค่ะ อาจจะเริ่มจากท่าง่ายๆ ซึ่งค้นหาได้ตาม YouTube และค่อยๆเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับร่างกาย และเพิ่มความสม่ำเสมอได้ค่ะ วิธีที่ แปด การพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเมื่อเรานอนหลับอย่างเพียงพอแล้ว ร่างกายจะฟื้นฟูตัวเองและลดการปวดประจำเดือนได้ค่ะ พยายามนอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทุกคืนเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ หวังว่า แปด วิธีแก้ปวดประจำเดือนที่เรานำมาฝากกันวันนี้จะช่วยให้สาวๆทุกคนรู้สึกดีขึ้นและผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Bee Healthy เพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ